สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงไฟ วันนี้มาเข้าป่าหาหน่อไม้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับมาหาหน่อไม้นำต้นหน่อไม้กรนะครับมื้อนี้เราก็มาหาหน่อไม้ช่วงบ่ายครับหลังจากช่วงเช้าก็ไปไสก่อน
ไปส่งของ
ช่วงเช้าไปส่งหน่อไม้นะครับเนาะไปส่งหน่อไม้ให้ยายนาครับแล้วก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่กาฬสินธุ์ครับพู้น
ถูกเลยหน่อสวยๆไปแล้ว
เขามาฮอดก็มาพ้อเลยครับพู้น หน่องามเนาะครับเนาะงามบ่อ้ายกร
สวยๆ
หน่อ
หน่อใหญ่
สวยๆหน่อใหญ่ไปเบิ่งนำอ้ายกรครับพี่น้องครับ
อืมหน่อใหญ่เบิ่มเทิมหน่อย จิ้มก่อนมันเป็นไงแข็งไม่แข็ง แข็ง ถุงมือมันลื่น อืมขาดแล้ว นี่มันติดไม้ อืม สวยๆ
อือหือแดงแป๊บไว้ก่อน
อืม
หน่องามอยู่ตัวละครับพี่น้องครับเป็นตาเฮ็ดหน่อไม้ส้มพอดีนี่
สวยงามครับ เอาตรงนี้หน่อยขึ้นก่อนด้วย ขึ้นก่อนครับ แข็งแป๊บ ตอนนั้น ขึ้นเลยตรงไหนครับ
ยังไม่ล้นอยู่ข้างบนนะ
ข้างบนเหรอ
เออ
น่ะ
เอาก็พี่สับเมื่อกี้มันก็หักแล้วมันก็ค้างอยู่ตรงนั้น ลองดูดีๆมันยังไม่ร่วงหรอก
สับมัน โอ้นั่นนั่นนั่นนะ
กำลังสิมาสี่บ่
อืม เห็น อืมเห็นเห็นนี่ เป็นไปทางนี้แหละ
ก่อน
อืม
อัน คือว่าเก็บในหนวดไหม
เนี่ย
อืม มันปลาดุก <laughs> ว่าสิบ่คิดก็เป็นตาคิดแล้วให้ โอ้หน่อใหญ่ตัวละ
อืม
อือหือ
แป๊บ
แดงแป๊บ ปาดพี่น้องครับมาเบิ่งหน่อนี้นี่แหละครับนี่
เท่าขา
หน่อเท่าขาคิดพออันป้าน้อยบ้านในดินในบอยเลยครับพอหน่อจังซี่ แต่ว่าหน่อแบบนี้นี่ทางบ้านต้นหายากเด้อครับนี่ ขอบคุณครับได้ก่อนอีสับออกมานะครับเนาะเอาเลยไอ้
อืม
อืม
โอ้ นี่เป็นห้องครับ
อืม มาแล้วมาแล้วโอ้หนอน
อืม
อืม
ปอบ เอ้ย
ปาดอ
หน่อืช่วยช่วย
ม หนอสวยสวย งามหน่อยก่อนเนาะ
อ่า
ปาดสุดยอดอีดีครับ
หน่อแบบนี้ที่ต้องการ
หน่อแบบนี้แหละที่หายาก
ดู
นี่ก็แขนโอ้
อืม
ซ้ำแขนบ่นี่ โอ้ยซ้ำแขนกำหุ่มบ่กำหุ่มบ่
ไม่
กำไม่หุ้มอ่ากำไม่หุ้ม
ไม่ต้อง ไม่หุ้มไม่หุ้ม
สุดยอดอีดีครับ
ยอดอลังการ
ไป เบิ่งหน่อไม้ครับ พอยังสีจักสิบหน่อหน่อยๆก่อนเนาะ
อืม ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้น หน่อนี่ก็ขึ้นกอได้ครับพี่น้องครับ อยู่ทางในพุ่นเนาะ สวยคือเก่าล่ะครับนี่
เขียวแป้งเลย
เบิ่งกอไม้ครับ ต้นไปเลาะสำรวจเบิ่งแล้วล่ะครับพี่น้องครับอยู่ทางหน้ามันมีหน่ออีกอยู่
อ๋อไม่เห็นแล้ว แต่ผมจะขึ้นฝั่งนี้ก่อน
ทางสั้น
หมอสวยดี
ดีครับพี่น้องครับ
โอ้ข้างในต้น ต้น
แนมมาหลังกอเนาะคุณนะ
นี่ตรงนี้ เห็นนอนนี่ป่ะล่ะ
เห็น
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ อืม พูดได้ป่ะ
เคลียร์มาอีกนะ โอเค อืม
สวย
มันมีอีกหนอหนึ่งครับพี่น้องครับอยู่กอเดียวกันนี่แหละ พูนอยู่ในในหลืบเลย ก่อนว่า มุดเข้าไปเอามีดตัดเอาไว้ก่อนนะ หน่อใหญ่บ่อ้าย
ใหญ่มาก
ใหญ่มากว่าซั่น
หนุ่มจุ่ม หน่อช่วยช่วย
หน่อสวยๆสวยๆอีกแล้ว
อืม
ใส่
นี่ สวยไหม
อือหือ สวยครับใส่
อืม
นี่ละไอ้ก่อน เป็นไงบรรยากาศที่คุ้นเคย
อืม
บ้านไหนดินบ้านไหนบอย
กลับมาแล้ว
<laughs> นี่แหละกอไฟตั้งบ้านเราไม่ถึงแต่รุ่นนี้ละแต่ทางบ้านเฮานี่เป็นไง
หน่อยตัดแต่
<laughs> หนอเท่าเต็ดได้ครับพี่น้องครับเป็นเป็นภาษาไต้ได้หนอเท่าเต็ด
หน่อเล็กมาก
<laughs> ว่าพี่น้องที่ฟังเป็นภาษาอีสานที่ว่าเป็นภาษาอีสานที่ฟังเป็นอย่างอื่นนั่นนะ <laughs> หนอเท่าเต็ดครับพี่น้อง <laughs> ไป มันย่างอีกไอ้ก่อนผุนเห็นปะ
เห็น
นั่นครับพี่น้องนอนอที่ต้นไปพอไว้ทั้งหลัง
ใช้มีด ใช่ไหม
เมียนแล้วเราต้องลงไปทางนี้
อืม
เราต้องลงไปก่อน ภาษาภาษาใต้นี่ไม่มีวางไว้ใช่ไหมพี่ก่อน
ตั้งไง
มีแต่ตั้งไว้ทุกอย่างตั้งไว้หมดเลย
ตั้งไว้
เอาเสียมตั้งไว้นี่แหละตอนว่า พูดแม่ทางไปแม่จะกะสิไปหมุนหมองมันไปอย่างเงี้ย
ใช่
ว้าย บรรยากาศงามแต่พี่น้องครับ โอ้ยก่อนฟังพุ่นก็มีอีกตอนนั้นนี่ก่อน อันแม่น้ำอันกอไผ่เป็นนั่นเฮาบ่เคยไปหาเลยนั่นพี่น้อง
เออเดี๋ยวไปดูเดี๋ยว
เพราะว่ามาฟังนี่มีตั้งแต่ขามน้ำไปเลยนะ อุ้ยปลาบ่อนเต็มเลยก่อน อุ้ยปลาบ่อนเต็มเลยอุ้ยพุ่นน่ะ ปลาขาวเต็มเลยพี่น้อง
โอเคมาทอดเลย
แมนแมนแมนอุ้ย เห็นบ่เห็นบ่เห็นปลาบ่อนบ่พุ่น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  แหห่าวเนาะ พ่อปานว่าเพิ่นวานเป็นเด้
ลึกไป
<laughs> ฮะ ว่าน่าจะเป็นไงดอกอุ้ยปลาขาวอีกก่อน
อืม
โอ้ยอยากวานเป็นเด้เนาะ ไปไปเบิ่งหน่อไม้น้ำกันต่อครับ
อืม
เห็นอะไรยัง
แล้ว มา
อืม
ช่วย
หน่อจ้อยจ้อย น้ำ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 เกาะ ย่านน้ำดีด อุ้ยน่าไปแล้วตัว
นี่
อือหือ
สวยงาม
สวยงามอีกแล้วอุ้ยนอเนาะ ตอนนี้สุดยอดอีหลีพี่น้องแต่ละนอ มีถึงแต่งามๆยังอีกเด้ นั่นไหนก่อนนอนนั่นนั่นนั่นนี่ครับ นอบ่ใหญ่แห้งดอกแต่ก็ใส่ได้อยู่
ไม่
เห็นว่านั่นไหมอยู่เงานั่นไหม เบิ่งมือข่อยติล่ะ อืม
อ๋อ
เห็นปะ
เออไม่รอมันใหญ่นะ
นั่น บ่ มันพอใส่ได้อยู่นั่นนะบ่น้อยบ่ใหญ่แฮง พอได้เฮ็ดหน่อไม้ถุงบ่ส่ำนี่
อืม
ถ้าบ่ซั้นก็ ถ้าสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็เสียดายเด้อครับพี่น้องมันงาม
อืมตรงไหนอีกนี่ ต้นใจเสียมนี่ต้น
มีอีกนะ เอาว่าเป็นเบิดละ
นี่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 เห็นไหมนั่น นั่น
อ๋อเออเออเออ
ต้นใจเสียม
ไอ้นอนั่นตอนเขาที่แรกที่ข่อยนับไหนก่อน
อืม
ข่อยบ่เห็นนอใหญ่นี่แล้วก็นอที่เจ้าเอาวังใดหันเด้แต่ข่อยเห็นนอนั่นล่ะ
อืม ต้นใจเสียม
อืม
มันอยู่ข้างใน อืม
อืมนอเท่าอะไรนี่
ครับเต้าเต็ด
เท่าเต็ด เท่าเต็ดแปลว่าเล็กมาก
เล็กมาก
เป็นภาษาใต้เท่าเต็ดแปลว่าเล็กอุ้ยพูดไหนก่อน เป็นกอเห็นบ่นั่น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  แต่ว่าเขาคือเสียวได้เนาะ
อืม
แม่น แต่ว่าก็บ่ใหญ่ปานใดดอก
ไม่ใหญ่ค่อยมันใหญ่จัง
เอาไว้ให้เพิ่นเป็นลำซะบ่ใหญ่แฮงดอก
ส่วนหนอนนึงข้างในใช่เสียม
มายามใดมีตั้งแต่ขับรถข้ามหน่อยก่อนเนาะ
อืม
บ่ได้แวะมาเบิ่งฝั่งทางข้างเลยครับ
อ๋อคนตรงนี้เลย
ฮะ
คน
หลงแต่ทางเลยเจ้า
คน นี่เห็นกันชัดเลย
เห็นบ่ ห้อยมันขึ้นอันนี้อยู่แต่ก่อน รอยขึ้นไหมรอยเขาตัดเอาเยอะอยู่นะ แต่เราก็ไม่ได้มาดูเนาะ อืมการแหละ
อืม
โอ้สวยมีตั้งแต่ หน่อไม้ หน่อไม้ถุง
ถุง
ปุ่นหน่อโอ้
โอ้
ไปเบิดแล้วยังตอนนี้
นี่แหละ
เบิดแล้ว จุดเดียวคุมเลยครับพี่น้องมีแต่หน่อใหญ่ๆ อืมหน่องามเนาะ
อืม
อื้อหืออันนี้ติล่ะ
ตัดยังไงทีนี้
โอ้
โอ้ครั้งเดียว
อ่อนเด้นี่อ่อน อืมมันสิมีขออ่อน บ้องมันทำหน่อไม้ส้ม มึงนี่อ่อนๆอยู่
น่าจะเต็มเลยมั้ง
ด้านที่เราข้ามน้ำไปแหละเราไปมาแล้ววันก่อน
อืม
มันไม่ค่อยมี นี่ได้เท่าที่เราไปเมื่อวานไหมพี่ก่อน เออ
ถ้าเมื่อวาน
เออ เมื่อวานนี้เหนื่อยมาก
อืม
อันนี้เออ นี่คนนี้ก็ได้อยู่
โอ้โหเป็นแต่ใจเราคนครับ
ฮะ
เราคนครับ
ห้อยคนสับ <laughs> ก่อนเห็นแต่ไกลเลยลอยคนสับ
นั่น
อืม
นั่น
สับโดนแล้วนะ
ไม่มี ไม่มี
บ่มี ไป แล้วข้ามไปเบิ่งฝั่งพู้นจักหน่อยเนาะ
มีมาเร็ว
เบิดแล้วฮอดก่อนนี่ก็เบิดแล้วนี่
อืม
ว่าแม่นเบิดแล้วล่ะเบิ่งทางหน้าเรามีบ่ซั้นลองย่างไปเบิ่งดู ถ้าถ้าบ่มีก็คือเบิดแล้ว
ดูก่อน
อืม เพราะว่าฝั่งนี้บ่เคยมาเลยนั่นนะ ก็เลยบ่รู้ อันนี้เนาะ
เอาเต่าไม่หน่อ
หน่อเต่าอืม
อืม เต่าไม่ใหญ่
เห็นไกลๆโผล่มาว่าแต่หน่อใหญ่ มันกอน้อยเนาะมันก็สิเป็นตาหน่อน้อย
ก่อนน้อย
มีขึ้นกอบ่อ้าย
โอ้ยอ่อน
มีบ่ คือโอ้อ้าวอยู่
เออนั่น
โอ้แหนง
ไหน
เขาเจ้าเอาไปแล้วยังแต่แหนง
อืมหนังน้อย
แหนงน้อย พู้นหม้องพู้นมันกอไผ่ซื่อใดนั่นอ้าย อื้อมาดูเดินไปนู่น เดินไปดู ทำไมเราไม่เห็น
ดูให้ดู ตอนนี้ อืม
พาไปเบิ่ง กอไผ่ครับมันอยู่ซื่อใดฝั่งเราหรือฝั่งเพิ่น ไม่เห็นแล้วพี่กันต้องมาดูฝั่งนี้ มันอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งนู้นมันเป็นทางโค้งพอดีเลย
เนี่ย
ด้านล่าง
ฝั่งนี้เปล่าฝั่งเราเปล่า
อ๋อเพิ่นพี่น้องอยู่ใกล้ๆ
ที่ฝั่งเรา
มันอยู่ฝั่งเราอะไรก่อนแต่ว่ามันอยู่ไกล
เออ มันเป็นทางนั่น
อืม
ที่อยู่ไกลนะ
แล้วตรงนั้นคือตรงไหน
ข้างหลัง
ตรงนั้นพุ่มนั้นคือตรงไหน ไปมาข้ามน้ำไปเบิ่งครับพี่น้องครับ
อืม
นี่แม่ไอ้ก่อนบ่อนี่แหละ ปลาขาว เห็นปะ พุ่นบ่อนเต็มเลย
ครับ
แม่น เพิ่นคือบ่เอาแหมาหว่านหม้องนี้เนาะผู้เพิ่นหาปลาแหมเบิ่งแหน่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ฮะอ๋อแนวดักปลาเพิ่น ข้ามไปอีกฝั่งครับ นี่นะครับทางข้ามเนาะขี่มอไซค์ข้ามไปนี่ครับ ทางพุ่นก็สิเป็นป่าหน่อไม้ ที่ต้นเคยมาประจำเลยครับทางนั้น